เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆคล้ายกันจนแยกไม่ออกนะครับคล้ายกันจนแยกไม่ออกนะครับเพื่อนๆที่มีโปรดดูให้ดีๆนะครับวิธีการสังเกตนะครับเหรียญห้าสิบปีนะครับซอะไรนะสสสชโอเคสสชนะครับย่อมาจากอะไรเดี๋ยวเราจะมารู้กันเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญหนึ่งนะครับจะเขียนว่าห้าสิบปีนะครับสำนักงานกรรมการนะครับพัฒนาและ เศรษฐกิจนะครับและสังคมแห่งชาตินะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเขียนว่าหกสิบปีนะครับสำนักงานนะครับกรรมการพัฒนาสังคมและการเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับเหรียญนี้กับเหรียญนี้นะครับ จะว่ายังไงได้ล่ะครับ ห่างกันทั้งหมดสิบปีนะครับเพื่อนๆก็จะแยกกันไม่ออกนะครับและที่สำคัญเขาทำมาคล้ายกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับโปรดสังเกตนะครับว่ามันเป็นห้าสิบปีนะครับหรือหกสิบปีนะครับตอนนี้ที่มีก็รีบดึงออกมาดูได้แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญห้าสิบปีหรือนะครับหกสิบปีนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญเดียวนะครับในชุดนี้ที่ทำให้นักสะสมเนี่ยงงกันมากเลยนะครับแต่ว่าก็ว่าไปเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบปีนะครับ ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆอย่าไปจำผิดกับหกสิบปีนะครับเพราะหกสิบปีนี่จะแพงมากๆเลยนะครับเหรียญห้าสิบปีตัวเนี้ยอ่าถูกนะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองแต่ไอตัวเนี้ยหายากเดี๋ยวมาเฉลยกันคลิป ท้ายๆนะครับเพื่อนๆดูไล่ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับคลิปท้ายๆว่าราคาเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่านะครับกดติดตามกันก่อนนะครับกดติดตามพอเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็จะเห็น ไอ ดี และเบอร์นะครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจเจ็ดสิบบาทเหรียญนี้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะช่วยตอบเร็วๆเร็วๆเลยนะครับหายากมากนะครับ ยอมครับยอมแบ่งครับยอมแบ่งครับเพื่อนๆเหรียญละเจ็ดสิบบาทครับงดงามนะครับเทวดาสามองค์นะครับ